หน้าหรือยาว
นั่นน่ะนั่นไงลุงเปิ้ลอาอ้อนั่นน่ะ ใช่แน่ๆเลยนี่องค์เบ้อใหญ่เบ้อเลอเทอเนี่ย สูงอย่างกระตึก10ชั้น
ไหนอะแม่ลุงเป็นอา
นู่นไงนู่นไง
ทำอะไรอยู่อะ
ก็ยืนไหว้ไงลูก มา ตรงนี้ก็จะเป็น จุดซื้อธูปเทียนไหว้หรือเปล่าหรืออ๋อ
ตู้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ50 บาทจะรับหนึ่งภาพนะคะรับภาพก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูปนะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่กลับบ้านนะคะ
จะมี บูชาดอกไม้โอเค เอาเร็วตามมาทางนี้นะลูก ไปเร็ว เราเดินไปเร็วเรียบร้อย ฮะ
ไหนวะ
โทรหาลุงเปิ้ลอาอ้อสิ อ่า
โทรศัพท์